โอ้ยละนอ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องปง พุทธองค์ของเฮาเป็นพระเจ้า ได้สอนสั่ง รัตนบัลลังก์ตรัสรู้ส่องแจ้งขันเห็นหู สู่ประการบุญสมภาร เอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ เอ้ยน้อง แล้วพ่อแต่องค์เอกเจ้าได้บรรลุอรหันต์วิสาขาวันเพ็ญหน่วยพระจันทร์เต็มด้วยสวยอุดมใสแจ้งแง่งามดูอารามในปฐมยามอัสดงคดโคงเย็นสำดอกคำแสง ทัศนียภาพแจ้งในแห่งบุพเพญาณหูไปเบิดถึงการละลึกคนหลังใดในตระกูลใดบ้างปางหลังเสวยชาติสามารถรู้แจ้งแจ้งเห็นทวนสู่ประการบุพเพญาณเห็นแจ้งแทงดูหูสว่างตอนกลางคืนมัดสิมาย่ำกลางพ่อละตีลวงเข่าพระจันทร์เจ้าได้เที่ยงตรงพุทธองค์ทรงรู้ดูโลกว่ามีทุกข์เห็นประจักษ์ดวงคำดวงธรรมสี่ประการสันนี้คือทุสะนิมานีตีตองข้องงานเลยสำเร็จจตุปายานเห็นเหตุผลตนเข้าหัวเงาดอกผลบี อริยสัจสี่นี้มีเหตุและมีผลมักประจักษ์ขั้นที่สัวดีหรือหายพ่อละตีไก่ลุงอรุณโนแจ้งสว่างเงียบสงัดขอนคางใบกล้วยดอกไว้ลม น้ำหมอกพ่มสวัสดเหลื่อมเทียมสง่าสดสวยเลยอำนวยบรรลุมรรคผลนิพพานผลตัดมนทินสินเกียงบ่เหลือเพียงพ่อไงสิ้นอาสาว่าไขไก่กิเลสเหตุหายลดค่ายลาง แม่นละหางเหินลดค่ายลาง แม่นหางเหินพุทธองค์เจริญธรรม เอ้ยโอ้ยหนอ โอ้โห หนอ แล้วเอิญว่าอรหันต์ขึ้นพอดีองค์ที่หนึ่งหูให้สุดขุดให้ถึงเสือพระพุทธเจ้าเฮาได้ไหวจมหาพระสัมมาอรหันตาเจ้าโพธิญาณเพิ่นกะว่าซาไปเบิดทุกเขตคายนิยมไหวทั่วไป เพิ่นบ่ได้เกี่ยวของมองมนทนทุกข์บัดนี้ฟังบทตอนบอนพระองค์ทรงสุขวิมุตติไปนาสัปดาห์หนึ่งนั้นท่านได้ทรงในเงามหาโพธิ์พระที่นั่งรัตนบัลลังก์ยังอยู่ใต้ห่มไม้ใส่กวางดอกห่มนาใส่วิชาอยู่เจ็ดมือล่องวิชาสามารถพิจารณาปฏิจจสมุปบาทจนว่าได้ครบถ้วนหวนหูดอกยังดูตรวจเบิ่งธรรมบอนหูดูเหตุหาผลดูเจ็ดวันเลยหนีประทับยืนกลางแจ้งแย่งแสงตาจดจ้องมองโพทองบ่เคลื่อนที่ยืนอยู่เที่ยงที่ลีเจ็ดมือบ่พับตาโดยบ่มีเมื่อยล้าตาส่องแต่โพไซบ่ได้เดินไปใส่สื่อตรงคงนิ่งยืนบ่ติงอยู่เจ็ดมือเสด็จไปใส่อื่นพระองค์ทรงแต่ยืนใส่แต่ดวงพระเนตรจ้องมองไม่ดอกเบิ้งใบ ให้รุ่นมาจังใดใส่ซื่อตามหลังเรียกกันว่าอนิมิตสาเจดีที่สถานตอนนั้นเสด็จหนีจากหันและหันไปทางไม่สัปดาห์นี้ได้เดินเรื่อยดอกบ่เศร้าเดินจงกรมจนตลอดฮอดมือเศร้าบ่เศร้ายางเบิดคืนเบิดพี่ยืนแล้วก็เดินยางบ่เศร้าถึงเศร้าเดินบ่เศร้าเจ็ดมือเจ็ดคืนนั่นล่ะพอแม่นหมู่เจ้าเงึดหรือบ่หรือพวกเจ้าพี่น้องสิทำได้ บ่ละไผ สิทำได้ บ่ละไผ แสนอะไร เอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ย หนอ แล้วไพ่รุ่นมาจังมีน้ำใส่ไว้สถานที่พระองค์เดินซื้อจงกรมเจดีย์ที่ธุดงค์พระองค์เจ้า ต่อจากเศร้าเดินแล้วได้เจ็ดวันจังเคลื่อนทีสัปดาห์ที่สี่เสด็จนี้จากหันหันอ้อมดอกต่อไปสัปดาห์นี้ได้ทรงนั่งสมาธิมีบัลลังก์รองรับเพชรมณีนินแก้วพิจารณาเจ็ดมืออภิธรรมรวมยอดตลอดเจ็ดมือมุมอุดมแล้วจังหลวงนี้สถานที่บอนนี้กับมีซื่ออยู่คือกันเรียกว่ารัตนะมอละเจดีสมาธิอยู่หันเจ็ดมือดอกนางทรงออกจากหันจังโค้งเสด็จสู่บูรพาอ้อมมหาโพธิ์พึกต่อไปไล่เขื่อนเดินวนเวียนหันอ้อมพระจอมธรรมเสวยไหมเข้าไปห่มโพไซอาสนะปาลานีโคดใดไส้กวางดอกควงปาง ส่องสถิตแทนแก้วแววสะอาดกับตาแก้ปัญหากับพามตลอดเลยเจ็ดมือคือถึงเจ็ดวันแล้วเสด็จไปทางไม่ออกจากห่มโพไซเวียนไปทางทิศใต้ทั้งเสียงต้นดอกห่มโพ ทรงประทับอยู่ใต้ต้นจิกใหญ่มุจลินเกิดเผอิญฝนตกหำนำลงนอตอนนั้นยังมีหน้าข้อเจ้าโยค่าสัตตนาคนิลมิตขึ้นกังเอาหัวซองดอกเม็ดฝนคดเป็นวงกลมอ้อมสับปะทนบังเพิ่นพุทธองค์ท่านทรงสรรเสริญเป่งอุทานระวังนั้นฉันนี่อีพอลุงโลกนี้หนอถ้าบ่บังเบียดยุงเป็นสุขอยู่ธรรมดาถ้าผู้ความอิจฉากับลิษยาต่อกันพันไหวห่อนคือไฟเผาไหม้กะสันใด เจ้าดุดดัง พระองค์ยังอยู่หันเจ็ดมือดอกดังกันออกจากหันหันไว้ถึงเจ็ดเสด็จไปทางทิศฝ่ายทักษิณเสียงไตที่นี้ไปเศร้ายังบัลลังก์ป่าไม่เกตถึงเจ็ดมือครบถ้วนตอนนั้นนั่งเสวยมีผ้านิดพี่น้องเรียกชื่อว่าตะปุตสะน้องชื่อมัลลิกามีใจใสศรัทธาเลื่อมใสพระองค์ลำได้นำเอาก้อนเขาสัตตุผงสัตตุก้อนมาทำทานถวายทานพระองค์ทรงทราบแล้วเสวยให้รับสันถ้ายกสองคนนั้นขอประกาศทันทียินดีในกุศลธรรมประกาศตนไปทางหน้าเลยขอเป็นอุบาสกและอุบาสิกาขึ้นพุทธกาลท่านว่าท่านคนแรกในพุทธศาสนาหาได้พระลามากล้น ขันคนเฒ่า ให้จื้อจำขันคนเฒ่าให้จื้อจำของธรรมมียินดีทานเอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ ยหนอ